สวัสดีคุณผู้ชม Reporters นะคะ รายงานสดค่ะจากบริเวณท่าเรือของห้างสรรพสินค้าไอคอนสยามคุณผู้ชมวันนี้นะคะนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีมี กำหนดการในการเป็นประธานนะคะสำหรับการเปิดงาน Vijit Chao Phraya 2024 ซึ่งกำหนดการก็จะเริ่มต้นช่วง 19 นาฬิกานะคะสำหรับงาน Vijit Chao Phraya ก็จะเป็นการล่องเรือนะคะคุณผู้ชมตลอด แม่น้ำเจ้าพระยาในการรับชมในส่วนของพลุแสงสีเสียงแล้วก็รวมถึงการแสดงต่างๆตามจุดต่างๆที่มีการจัดเตรียมไว้เดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศกันค่ะ คุณผู้ชมตอนนี้กำลังรอนายกรัฐมนตรีเดินทางมาถึงนะคะเราอยู่กันที่ท่าเรือไอคอนสยามอย่างที่เรารายงานให้คุณผู้ชมทราบอีกสักครู่นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีจะเดินทางมาถึงอย่างบริเวณท่าเรือไอคอนสยามนะคะซึ่ง ก็วันนี้มาเป็นประธานในการเปิดงาน Vijit Chao Phraya 2024 ก็มีการแสดงโชว์พิเศษนะคะคุณผู้ชมจัดเต็มทั้งแสงสีพลุและการแสดงทางวัฒนธรรมสุดอลังการพร้อมการแสดงไฟประดับต่อเนื่องทุกวันนะคะใน 15 จุดกลางกรุงไม่ว่าจะเป็นในส่วนของจุดเจดีย์วัดคฤหบดีนะคะสะพานพระราม 8 หอนาฬิกาพิพิธภัณฑ์พิมุขสถานวัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหารอาคารสำนักงานราชนาวิกสภากองทัพเรือวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารป้อมวิชัยประสิทธิ์วัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหารอาคารสุนันทาลัยหรือโรงเรียนราชินีนะคะสะพานปฐมบรมราชานุสรณ์หรือว่าสะพานพระพุทธยอดฟ้าสะพานพระปกเกล้าค่ะต้นไม้ใหญ่ด้านหน้าร้าน ยกยอมารีน่านะคะคุณผู้ชมขออภัยแนวต้นไม้ใหญ่หลังกระทรวงมหาดไทยแห่งใหม่ตึกร้างซอยล้ง1919นั่นเองค่ะคุณผู้ชม โดยการแสดงนะคะคุณผู้ชมก็ไอคอนสยาม10ตั้งแต่วันที่16พฤศจิกายนถึง15ธันวาคมนะคะคุณผู้ชม ก็จะมีการแสดงตามจุดต่างๆที่เราบอกคุณผู้ชมไปสำหรับกำหนดการในวันนี้คร่าวๆนะคะคุณผู้ชม นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีจะเดินทางมาถึงช่วง 19 นาฬิกานะคะแล้วก็จะเข้าไปชมการแสดงชุด The Shining of เจ้าพระยาค่ะคุณผู้ชมหลังจากนั้นก็จะมีการกล่าวเปิดงานนะคะตามจุดต่างๆแล้วก็รับชมการแสดง ซึ่งวันนี้นะคะก็ เป็น อีกวันหนึ่งนะคะที่เรียกได้ว่าเป็นในส่วนของการเปิดงานแล้วก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกระทรวงต่างๆการท่องเที่ยวและกีฬาแล้วก็รวมไปถึงในส่วนของกระทรวงการท่องเที่ยวด้วยวันนี้ก็จะมาร่วมงานในวันนี้นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรารอรับชมบรรยากาศนะคะอีกสักครู่ ก็จะได้เห็นบรรยากาศทั้งในส่วนของการที่นายกรัฐมนตรีเดินทางมาถึงแล้วก็รวมไปถึง บรรยากาศบนเรือด้วยนะคะ นายกรัฐมนตรีเดินทางมาถึงแล้วนะคะคุณผู้ชมก็ยืนอยู่ที่บริเวณจุดนั้นนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยว รอเข้ามาใกล้ๆแล้วก็จะมารายงานให้คุณผู้ชมทราบวันนี้มาพร้อมคู่สมรสนะคะคุณปิฎกสุขสวัสดิ์นะคะคุณผู้ชมก็เดินทางมาด้วยนะคะ ซึ่งแต่ละท่านก็จะมาพร้อมกับคู่สมรสนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรารอสักครู่เดี๋ยวนายกรัฐมนตรีก็จะเดินผ่านทางนี้เพื่อที่จะเดินขึ้นเรือนะคะคุณผู้ชมก็กำหนดการเนี่ยวันนี้ก็จะล่องเรือไปตามแม่น้ำเจ้าพระยาตามจุดต่างๆที่มีการประดับไฟแล้วก็จุดสำหรับการแสดงเชิงวัฒนธรรมนะคะอย่างที่เราบอกไปซึ่งก็ ต้องรอรับชมเดี๋ยวเราก็จะรายงานบรรยากาศส่วนนั้นด้วยนะคะคุณผู้ชมคร่าวๆมาให้ได้ เห็นบรรยากาศแล้วก็ภาพรวมของงานนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมเห็น ขออภัยนะคะถ้าหากว่ามองไม่เห็นเพราะว่าต้องอยู่โซนฝั่งนี้ไกลเดี๋ยว ถ้าเข้าไปใกล้มากจะ เดินขึ้นเรือไม่ทันวันนี้มีคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลนะคะคุณผู้ชมรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังคุณภูมิธรรมเวชยชัยค่ะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะคุณธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะเท่าที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ที่เดินทางมา กับทางนายกรัฐมนตรีนะคะ เดี๋ยวรอเรือสักครู่คุณผู้ชมตอนนี้ รอเรือเทียบท่าไอคอนสยามนะคะแล้วก็จะได้ ขึ้นไปบนเรือ วันนี้นะคะก็จัดโซนเอาไว้ให้สื่อมวลชนได้เก็บภาพบรรยากาศสำหรับ ในส่วนของการเปิดงาน Vijit Chao Phraya 2024 จัดขึ้นตั้งแต่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคมนะคะ ก็เป็นช่วงปลายปีที่มีการจัดงานให้ได้ ล่องเรือชมการแสดงแสงสี พลุต่างๆด้วยคุณผู้ชม คุณชูศักดิ์ สิรินิลนะคะวันนี้ก็มาด้วยนะคะคุณผู้ชมรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เดี๋ยวรอสักครู่นะคะคุณผู้ชมก็จะเดินมาที่บริเวณจุดนี้จุดนั้นทาง คณะมนตรีที่มาร่วมงานแล้วก็ถ่ายภาพร่วมกันเดี๋ยว เรารอกันอยู่ที่ตรงนี้แล้วก็จะได้เห็นบรรยากาศเพิ่มเติมนะคะในการ ล่องเรือ ตอนปีที่แล้วเนี่ยคุณผู้ชมคุณเศรษฐานะคะ คุณเศรษฐาทวีสินอดีตนายกรัฐมนตรีก็มาร่วมงานด้วยนะคะ
เรือลำนี้ไม่ออกเลยพี่ ต้องลำทองนู้นลำส้มนู้น ได้เฮ้ ไป
เดี๋ยวไปรอกันที่ ท่าเรือนะคะคุณผู้ชมขออภัยถ้ากล้องไม่นิ่งนะคะเพราะว่า
ขึ้นเรือเลยขึ้นเรือเลย
คนค่อนข้างแน่นเดี๋ยวเราไปรอกัน บนเรือคุณผู้ชม
บอกเราไปตอนนี้
เดี๋ยวเรา รอกัน ที่ จุดนี้เลยนะคะ
2ทำงานหน่อย62
นี่เรามีเสียงโธ่
คุณผู้ชมรอ
บอกกูตอนไหนมึงใส่ก่อนกูอีก มึงไม่ได้บอกกูสักคำ ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นอินเสิร์ตเฉย
คุณผู้ชมมา รอชม เดี๋ยว บรรยากาศนะคะ เดี๋ยวเรารอนายกรัฐมนตรีอยู่ที่ ขออภัยคุณผู้ชมนะคะ เดี๋ยวเรารอนายกรัฐมนตรีอยู่ที่จุดนี้คุณผู้ชม ก็เดี๋ยวจะได้เห็นบรรยากาศคุณผู้ชมนายกก็จะเดินมาฝั่งนี้ตอนนี้เรือ ด้านหลังของดิฉันนะคะพร้อมแล้วก็จะมีชั้นที่เป็นโซนด้านบนนะคะสำหรับงานเปิดก็มี นายกรัฐมนตรีก็จะอยู่โซนด้านบนนะคะคุณผู้ชมเป็นชั้นดาดฟ้า เดี๋ยวเรารอรับชม บรรยากาศนะคะตอนนี้นายกรัฐมนตรีเดินทางมาถึงแล้วคุณผู้ชมที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม The Reporters นะคะคุณผู้ชมสามารถ ติดตามได้ในทุกๆช่องทางนะคะทั้ง Facebook Instagram นะคะแล้วก็แอปพลิเคชัน X ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้รอสักครู่คุณผู้ชมเรามารอกันอยู่ที่จุดขึ้นเรือท่าเรือไอคอนสยามนะคะวันนี้ที่ เรามารายงานให้คุณผู้ชมทราบงานวันนี้นะคะอย่างที่เราบอกนะคะคุณผู้ชมว่านายกรัฐมนตรีมาเป็นประธานในการเปิดงาน Vijit Chao Phraya 2024 ซึ่งก็เป็นอีกงานหนึ่งนะคะที่มีการจัดขึ้นเพื่อให้รับชมในส่วนของความสวยงาม ที่มีการจัดแสดงในส่วนของพลุแสงสีต่างๆแล้วก็การแสดงเชิงวัฒนธรรมตลอด สองฝั่ง ของริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่จะล่องไปจุดต่างๆเราก็รายงานไปแล้วบางส่วนเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ นี่บรรยากาศ นายกรัฐมนตรีนะคะด้านข้างเป็นคุณ ฐาปณีเกียรติไพบูลย์นะคะผู้ว่าททท.คุณจิราพรสินธุไพรนะคะด้านหลังรัฐมนตรีประจำสำนักนายก เรา เดินมาขึ้นเรือนก่อนนะคะคุณผู้ชม วันนี้ก็จะมา ให้เห็น บรรยากาศนะคะวันนี้อย่างที่บอกไปเดี๋ยวจะมา
เราจะขึ้นดาดฟ้ายังไง
นี่นะคะ
โชว์ wristband ด้วยนะคะ
เนี่ยคุณผู้ชมนายกรัฐมนตรีนะคะ
โชว์ wristband ก่อนเข้าด้วยนะคะ
นี่นะคะก็เป็นนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะนะคะ มีหลายท่าน นายกรัฐมนตรีเข้าไป ในเรือแล้วนะคะ คุณธีรรัตน์สำเร็จวานิชนะคะคุณผู้ชมรัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะมีคุณปิฎกสุขสวัสดิ์ค่ะผู้สมรสนายกรัฐมนตรีนะคะ แล้วก็มีคุณภูมิธรรมนะคะรองนายกแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคุณพิชัยนริธพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณชูศักดิ์สิรินินค่ะ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกคุณจักรพลตั้งสุทธิธรรมโฆษกกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลนะคะ รัฐมนตรีช่วย ว่าการกระทรวงการคลังนะคะคุณผู้ชม วันนี้ หลังหมอเลียบนะคะคุณผู้ชมก็มาในวันนี้ด้วย ซึ่ง
ขึ้นเรือแล้วถูกต้อง
ก็มีหลายท่านนะคะที่มาร่วมงานในวันนี้อันนี้คุณจิรายุ ห่วงทรัพย์โฆษก รัฐบาลนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยว เราต่อคิวรอขึ้นเรือกันดีกว่าคุณผู้ชมจะได้ชมบรรยากาศด้วยนะคะวันนี้ได้ ขึ้นไปที่บริเวณด้านบนในส่วนของชั้นดาดฟ้านะคะคุณผู้ชมให้ดูภาพรวมเรือแล้วก็จะพาเข้าไปด้านในแล้วก็ ชมการแสดงด้านบนด้วยเดี๋ยว ค่อยๆพาไปคุณผู้ชมรอสักครู่หนึ่งนะคะ เนื่องจากแถวค่อนข้างเยอะเจ้าหน้าที่ ที่มาร่วมในวันนี้นะคะเราก็จะ รายงานให้คุณผู้ชมทราบนะคะ จะถ่ายทอดสดช่วงของการกล่าวเปิดงานสั้นๆ ที่บริเวณด้านหน้านะคะคุณผู้ชม
ชื่ออลังกาชื่ออลังกาเราก็งงว่า ได้เรานึกว่าตอนลงมาแล้วเรานึกว่ามันบอกว่านึกว่าเรือแบบอลังกาอย่างไรได้ชื่ออลังกา โอเคโอเคโอเคครับ
โชว์ wristband ด้วยนะคะ นะคะ โชว์ wristband ก่อนเข้าด้วยนะคะ
โชว์ wristband หน่อยนะคะ
เรากำลังต่อคิวขึ้นเรืออยู่นะคะคุณผู้ชมก็จะไป ด้านบนนะคะที่เป็นเรือ จะได้เห็นในส่วนของบรรยากาศ การ ชมการแสดงด้านบนนะคะซึ่งวันนี้อย่างที่บอกไปการแสดงแสงสีพลุการใช้โดรนแปลเป็นภาพต่างๆแล้วก็รวมไปถึงในส่วนของการแสดงเชิงวัฒนธรรมนะคะคุณผู้ชมที่ จะมีการแสดงตามจุดต่างๆอันนี้เราเข้ามาที่ด้านในแล้วนะคะ ก็จะได้ขึ้นไป ที่จุดชั้นดาดฟ้าซึ่งเป็นจุดเปิดงานแล้วก็ได้ชมระยะเวลาเนี่ยคุณผู้ชมประมาณ1 ชั่วโมง 45 นาทีนะคะ
สีเขียวชั้น สีเขียวชั้นนี้นะคะ
เดี๋ยวเรารอขึ้นไปด้านบน อีกจุดหนึ่งคุณผู้ชมชั้นดาดฟ้านี้เป็นชั้น2นะคะ เดินไปพร้อมกันนะคะคุณผู้ชมจะได้ ชม บรรยากาศการขึ้นเรือด้วย ขึ้นไปได้ค่ะขึ้นไปได้ ชมสักครู่หนึ่งนะคะ เรือกำลังจะออกแล้วนะคะคุณผู้ชมวันนี้ ให้ชมบรรยากาศก็เสียงอาจจะดังนิดนึงนะคะต้องขออภัย นายกรัฐมนตรีอยู่ที่จุด ด้านหลังนะคะค่ะ เรือเคลื่อนแล้วคุณผู้ชม อยากจะได้เห็นบรรยากาศ ชมการแสดงด้วยแต่ตอนนี้เดี๋ยวพาเดินไป ทางท่านนายกนะคะ มืดนิดนึงคุณผู้ชมขออภัย ถ้าภาพสั่นขออภัยนะคะคุณผู้ชม อุ๊ยขอโทษค่ะพี่ ก็เป็นนายกรัฐมนตรีพร้อมกับทางคู่สมรสนะคะคุณผู้ชมวันนี้สำหรับการเปิดงาน Vijit Chao Phraya 2024 นะคะคุณผู้ชมด้านข้างเป็นคุณภูมิธรรมเวชยชัยนะคะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะคนที่กำลังเดินเข้ามาคุณสรวงศ์เทียนทองค่ะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะคะแล้วก็ อีกท่านหนึ่ง คุณฐปณีย์เกียรติไพบูลย์นะคะ ว่าการปตท.นะคะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรี ท่านแพทองธารชินวัตร ท่านนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ท่านเศรษฐาทวีสิน คณะรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาท่านสรวงศ์เทียนทองค่ะ
รวมถึงคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ ท่านผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย คณะผู้บริหาร สื่อมวลชน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ วันนี้ผมแบมปิติพัฒน์ครูตระกูล
ค่ะดิฉันอลิซาเบธแซดเลอร์ลีนานุชัยเราสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรในค่ำคืนนี้ค่ะ
ใช่แล้วครับต้อนรับทุกท่านเลยนะครับที่อยู่บนเรืออลังกาครูซแห่งนี้ครับ เรากำลังจะได้ล่องเรือชมแสงสีสุดตระการตาครับกับงาน Vijit Chao Phraya 2024 Magical Art and Wonder Light มหัศจรรย์ศิลป์แสงสีนทีพราวแสงครับ ซึ่งรอติดตามกันได้เลยนะครับ กับความงดงามทั้งสองฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยาเรียกได้ว่ายิ่งใหญ่ตระการตาอลังการกว่าที่เคยครับ
ค่ะแล้วก็ยิ่งใหญ่แบบนี้จัดอย่างต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 3 แล้วนะคะ ปีนี้จัดขึ้นเริ่มตั้งแต่ 16 พฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วก็ไปจนถึง 15 ธันวาคม 2567 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาในพื้นที่สำคัญริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะไล่เรียงกันไปตั้งแต่สะพานพระราม 8 ถึงสะพานพระราม 3 เลยค่ะ So tonight we'd like to welcome all guests to the Alanga Cruise for Vijit Chao Phraya 2024 under the theme Magical Art and Wonder Light มหัศจรรย์ศิลป์แสงสีนทีพราวแสง
นะคะคุณผู้ชมเป็นบรรยากาศแล้วก็เดี๋ยว ช่วงการแสดง ก็เดี๋ยว จะพา
This captivating light display along the Chao Phraya River
รายงานคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวตอน นี้ ให้ชม
magnificently celebrates the nation's splendor.
บรรยากาศด้านข้างกันก่อนนะคะ
And join us from November 16 until December 15, 2024, daily from 6 p.m. until 10 p.m. as the vibrant lights illuminate both sides of the river in Bangkok from Rama 8 Bridge until Rama 3 Bridge.
ใช่แล้วครับวันนี้ประชาสัมพันธ์นะครับว่าจะมีจุดไหนบ้างที่เป็นจุดไฮ
อันนี้บรรยากาศบนเรือนะคะคุณผู้ชมด้านข้าง
ค่ะ
ไลท์ครับเริ่มกันที่วัดพฤหัสบดีครับ
ตลอดสอง ฝั่งนะคะคุณผู้ชมริมแม่น้ำเจ้าพระยา
จากนั้นก็จะเป็นสะพานพระราม 8ค่ะ
และต่อเนื่องกันที่พิพิธภัณฑ์ศิริราชพิมุขสถานครับ
ที่ มีในส่วนของการจัดงาน
วัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหารค่ะ
วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะต้องขยับ
และต่อเนื่องที่อาคารสำนักงานราชนาวิกสภากองทัพเรือครับ
แล้วก็จะถึงจุดสำคัญจุดแรกที่เป็นไฮไลท์ที่เราจะมีการจอดนะคะ ให้ชมการแสดงด้วยก็คือ วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหารค่ะ
และต่อเนื่องกันที่ป้อมวิชัยประสิทธิ์ครับ
ค่ะ วัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหาร
อันนี้เป็นบรรยากาศคุณผู้ชม
รวมถึงอาคารสุนันทาลัยโรงเรียนราชินีครับ
ใช่ค่ะ และจากนั้นนะคะก็จะเป็นสะพานปฐมบรมราชานุสรณ์สะพานพระพุทธยอดฟ้าค่ะ